มาช้าแต่มาแล้วกับ Deepal L07 ซีดานคันใหญ่หัวใจไฟฟ้า พุ่งดีเหลือเกิน ถูกใจเฟย์มาก ๆ เลย ที่บอกว่าเป็นซีดานคันใหญ่นะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยคือ D segment ถ้าเทียบเท่าขนาดของรถแล้วนะคะ ก็จะเทียบเท่ากับ Accord หรือว่า Camry ถ้าเปรียบเทียบในรถไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ หลายคนอาจจะยกไปเปรียบเทียบกับ Ora 07 หรือว่า BMW i4 หรือบางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะไหนถ้าราคาใกล้ๆกัน เอาไปเทียบกับ BYD Seal ก็ได้ค่ะ ภาพแรกที่เฟรมได้เจอกับเจ้าตัวนี้นะเฟรมรู้สึกว่ามันสวยแต่เรื่องความสวยเนี่ยมันเป็นปัจเจกบุคคลถูกไหมถ้ามองภาพรวมแล้วดีไซน์ของเขาเนี่ยมันก็ดูโฉบเฉี่ยวดูทะมัดทะแมงดูมีความเป็นสปอร์ตและดีไซน์ของเขาก็ตามรูปแบบสมัยนิยมของรถไฟฟ้าในสมัยนี้แหละค่ะสิ่งที่โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลก็คือเจ้าโลโก้สามเหลี่ยมตัวนี้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะมันมีมาให้ที่ล้อด้วยค่ะอย่างล้อของคันนี้นะคะดูแตกต่างจากรถไฟฟ้าคันอื่นๆนะเพราะว่าคันอื่นเนี่ยเขาพยายามปิดทึบแต่ว่าคันนี้ค่ะมาให้แบบทรงสปอร์ตในขนาด19 นิ้วและมาดูที่ไฟหน้านะคะโฉบเฉี่ยวมากและแน่นอนว่าเขาให้มาเป็นไฟ Full LED เต็มระบบอยู่แล้วด้านล่างที่อยากให้เห็นนี้เขามีช่องเอาไว้ทำอะไรคะซ่อนโทรศัพท์เมียเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นช่องที่มันทะลุได้จริงนะทุกคนเนี่ยมือเฟรมโผล่ฝั่งนี้ได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเอาไว้ระบายความร้อนในซุ้มล้อแบบที่รถสปอร์ตเขาทำกันอะมันซ่อนได้จริงปะเนี่ย เฮ้ยได้ว่ะ ขับไปหล่นนะ เอาเหรอ <laughs> ส่วนข้างหน้าที่เห็นแบบนี้นะคะแน่นอนว่ามีกล้องรอบคันกระจกฝั่งนี้ก็ยังคงเป็นกล้องอยู่ส่วนมือจับเปิดประตูนะคะแนบไปกับตัวรถเลยถ้าเราพกกุญแจไว้เดินเข้ามามันก็เปิดให้เราเลยทันทีส่วนจุดชาร์จนะคะแน่นอนว่ารองรับทั้ง AC และ DC ไฟท้ายนะคะตามสมัยนิยมในยุคนี้เขาก็จะวาง LED bar ลากตั้งแต่อีกฝั่งหนึ่งยาวมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเฟรมชอบตรงนี้เนี่ยมันเป็นกระจุกที่แบบ3จุดและแน่นอนว่าคันนี้นะคะดีไซน์มาสปอร์ตคูเป้แบบนี้แล้วการเปิดฝาท้ายกระโปรงท้ายมันขึ้นไปทั้งบานเลยทุกคนเดี๋ยวเฟรมจะลองเปิดให้ดู ปึ๊บ นี่พอมันขึ้นไปทั้งบานแบบนี้นะคะของที่เราเห็นคืออะไรกระเป๋ากล้อง <laughs> จะบอกว่ามันใส่ของได้เยอะมากเพราะว่ามันเปิดขึ้นไปทั้งหมดแบบนี้เลยเราสามารถเอาตัวเราอะ เข้าไปอยู่แบบนี้ได้
ทำเพื่ออะไร
ถ้าใครรู้สึกว่าของที่เราใส่นั้นมันยิ่งใหญ่มากๆเราก็สามารถยกไอ้เจ้าเนี่ยออกไปได้เลยนะด้านล่างก็ยังสามารถลึกลงไปได้อีกนะคะเป็นอุปกรณ์การซ่อมรถต่างๆใดๆอุปกรณ์การชาร์จไฟไว้ข้างล่างได้ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการเกรียงไกรและเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้านะคะแน่นอนว่าด้านหน้าเนี่ยไม่ใช่ห้องเครื่องค่ะแต่ว่าเป็นที่เก็บของเก็บได้สูงสุดถึง71 ลิตรเลยนะคะถามว่าทำไมต้องมีที่เก็บของทั้ง2ที่แบบนี้อยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราซื้อของที่มันมีกลิ่นอย่างแบบปลาเค็มทุเรียนอะไรเงี้ยไว้ตรงนี้ได้เลยจ้าเพราะว่ามันจะไม่ทำให้กลิ่นเนี่ยทะลุเข้าไปถึงห้องโดยสารได้รวมถึงเสื้อผ้าที่คุณอาจจะไปออกกำลังกายมาเสื้อผ้าที่อาจจะมีเหงื่อหรือว่าไม่ได้ซักเนี่ยโยนไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้จ้าเพราะว่ากลิ่นเนี่ยไม่รบกวนแน่นอนถึงฝั่งคนนั่งด้านในกันบ้างนะคะที่เฟรมบอกว่าคันนี้เป็นซีดานใหญ่อะทุกคนดูสิ มันใหญ่จริงๆ สามารถเล่นหมากเก็บเล่นหมากฮอสในนี้ได้เลย นี่ดู legroom กับ headroom เฟรมสูง 165 headroom เหลือนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นคูเป้ไงอาจจะ slope ตอนหลังใช่ป่ะแต่ว่าระยะของขาเนี่ยเหลือเยอะมากๆ สามารถนั่งไขว่ห้างได้ และ position ของเบาะเขานะคะ ทั้งเบาะรองนั่งและพนักพิงเนี่ยเขาให้มาในองศาที่ดีมากๆ คือนั่งระยะยาวเฟรมว่าน่าจะสบายนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยได้ลองนั่งระยะสั้นๆ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค มันรับสรีระเรามากๆ ถ้าเราเป็นผู้บอใช่ป่ะผู้บริหารใดๆเนี่ยมันก็ต้องมีแบบการวางแก้วกาแฟตรงนี้ ที่พักแขนที่วางแก้วกาแฟของเขาเป็นแบบล็อกนะ และอันนี้น่ารักมากเขาให้ที่วางแก้วมาข้างใน ไม่จำเป็นต้องมีกดเด้งดึงออกมาตรงนี้ บางทีการที่กดเด้งดึงออกมาตรงนี้เฟรมรู้สึกว่ามันงองแงงไม่ค่อยมั่นคง และถ้าเป็นแก้วน้ำแบบถ้าเราซื้อกาแฟตามร้านต่างๆใช่ไหมคะน้ำมันจะหยดลงเบาะเปียกหมดเลย แต่ถ้าเราวางไว้ในนี้เนี่ยเราสามารถทำความสะอาดหรือว่ารองกระดาษทิชชู่ไว้ข้างในได้สะดวกสบายสำหรับวัสดุนะคะที่มันจะต้องสัมผัสกับตัวเราอย่างเบาะอย่างที่วางแขนเนี่ยมันดูพรีเมียมมันดูดีแล้วมันให้ความรู้สึกดีมากๆ อย่างลายของเบาะเนี่ยมันดูเป็นความตั้งใจของเขานะ ดูสิมีลายใดๆ มีการเดินเส้นได้สีสวยงาม มีผสมหนังนับป้ายอยู่ตรงนี้ แล้วที่รองคอเนี่ยเฮ้ยมันพอดีคอมากๆเลย หายากนะหมอนรองคอที่จะพอดีคอบางอันก็เป็นหงีบางอันก็เป็นหงีสำหรับแอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้เหมือนกัน เราสามารถปรับได้นะ ซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้ แต่ว่ามันจะไปลิงก์กับคนนั่งด้านหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนขับรถคนเดียวใช่ป่ะแล้วเราเป็นผู้บริหารนั่งด้านหลังเนี่ยเราสามารถปรับของเราได้เลย แต่ถ้ามีผู้โดยสารทั้งตรงนี้และตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องคุยกันว่าเฮ้ยเธอร้อนหรือเปล่าหนาวหรือเปล่าเราก็แบบผัดกันปรับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเห็นแอร์ปรับได้แบบนี้ไม่ใช่แอร์3โซนนะจ๊ะ เป็นแอร์2โซนค่ะ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะ เป็น USB Type C ที่ฝั่งคนขับนะคะ หลังจากที่เฟรมเข้ามานั่งหลังพวงมาลัยเนี่ย ข้างหน้าก็สบายไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าคนขับใช่ไหมต้องใช้แรงงานเขาก็เลยน่าจะทำมาให้เบาะเนี่ยรองรับกับสรีระของผู้ขับได้เป็นอย่างดี และตอนที่เข้ามานั่งเนี่ยมันน่ารักมากเลย เพราะว่ามี welcome seat ทั้งหมดเลยทั้งพวงมาลัยเบาะรวมถึงจอด้วย จออันนี้หันมาหาเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนพิเศษแล้ว เจ้า Deepal เนี่ยที่เป็นการสั่งงานด้วยเสียง กล่าวต้อนรับเราด้วยแบบ Welcome back นะคะ รู้สึกว่าเป็นคนพิเศษเลยทันที และเหมือนกันกับข้างหลังนะคะ วัสดุที่เขาให้มาเนี่ยที่เขาบุมาเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกส่วนที่เราต้องสัมผัส มันรู้สึกดีมันรู้สึกพรีเมียมไปหมดเลย บุนุ่มเป็น soft touch หมดเลยดูสิเนี่ยขนาดที่วางแท่นชาร์จเนี่ยยังเป็นกำมะหยี่เลยอะส่วนดีไซน์ของเบาะที่เขาทำมาแบบนี้ไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันสามารถเป่าลมเย็นได้ค่ะ และทุกคนเคยเห็นไหมว่ามีรถดีไซน์สวยดีไซน์เก๋ดีไซน์หรูแต่ว่ามาตายด้วยเรื่องของช่องแอร์ค่ะ แต่ว่าคันนี้ไม่ประสบปัญหาแบบนั้น เพราะว่าเขาให้ช่องแอร์มาดีไซน์สวยงามซ่อนไว้ข้างในดูเป็นดีไซน์ที่มันไปกับรถได้อะคันนี้คือเรียบหรูแล้วก็ไม่เกะกะสายตา ส่วนข้อชื่นชมอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถึงแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีจอมาให้ขนาดใหญ่สั่งการทุกสิ่งทุกอย่างได้ในจอนี้ แต่เขายังไม่ทิ้งคนขับจ้าเขายังมีจอ cockpit ของคนขับมาให้ตรงนี้ ซึ่งมันสะดวกนะ เอาจริงเวลาที่เราขับเนี่ยเราก็มองให้ตรงนี้เราก็ไม่ค่อยหันไปมองนี้ และจุดนี้นะคะสามารถวางแก้วได้ 2 ใบ ขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะ และที่สำคัญตรงนี้จ้ามีกล่องเก็บของที่อาจจะแตกต่างจากคันอื่น ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาสามารถปล่อยลมเย็นออกมาได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อน้ำเย็นมาวางเข้าไปเนี่ยเขาจะช่วยรักษาอุณหภูมิ แต่ไม่ใช่ว่าซื้อน้ำที่มันอุ่นๆมาหวังว่าจะเย็นแล้วเอามาแช่ในนี้ มันไม่ใช่ตู้เย็นค่ะ มันแค่รักษาอุณหภูมิเท่านั้น จอกลางเนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับเป็นแนวตั้งไม่ได้ แต่ว่าสามารถหันหาคนใช้งานได้นะคะ อย่างเช่นคนขับหรือว่าจะตั้งตรงกลางหรือจะหันไปหาคนนั่งก็ได้ มาในขนาด 14.6 นิ้ว ส่วนลำโพงเนี่ยเป็นของโซนี่มีติดตั้งมาถึง 14 จุดด้วยกันค่ะ เห็นชื่นชมกันมาเยอะเนี่ยแหมคงจะรักคันนี้ซะเหลือเกินนะ แต่อยากจะบอกว่าก็มีเรื่องที่น่าตีอยู่เหมือนกันนะคะ จุดแรกเลยนะคะก็คือปุ่มไฟฉุกเฉินค่ะ เขาเอามาตั้งคู่กับปุ่ม SOS ซึ่งเป็นสีแดงเหมือนกัน เอาจริงๆปุ่มไฟฉุกเฉินเวลาที่เราคุ้นชินในสมัยก่อนอ่ะ มันอาจจะอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้มันจะได้กดง่าย แต่คราวนี้มันมาอยู่ตรงนี้ อย่างเวลาที่เราจะถอยจอดหรือว่าต้องการเปิดไฟฉุกเฉินนิดเดียวเนี่ย เราก็ต้องละสายตาจากถนนหรือว่าละสายตาจากสิ่งรอบรถใช่ไหมมาหาก่อนว่ามันคือปุ่มไหน เพราะถ้าเรากดผิดขึ้นมาเป็น SOS เนี่ยยุ่งนะ อีกหนึ่งอย่างเลยนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ นั่นก็คือพวงมาลัยจ้า ถึงแม้ว่าเขาจะให้มาในรูปทรงสปอร์ตทรงดีคัทจับถนัดมือวงเลี้ยวแคบแล้วเนี่ย แต่ดีไซน์ของเขาอะให้ทำไมมาสองก้าน เพิ่มอีกก้านหนึ่งตรงนี้ได้ไหมมันจะได้ดูสปอร์ต อันนี้มันดูเป็น feel แบบรถยุโรปสมัยก่อนนะแบบคุณลุงอะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าความรู้สึกหลังจากที่เราขับแล้วให้ฟัง อย่างเรื่องเกียร์เนี่ยนะคะเขาให้มาเป็นเกียร์ก้านก็คืออยู่ทางฝั่งขวา ถ้าคนขับรถญี่ปุ่นในเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมแต่ว่าเฟรมว่ามันก็สะดวกนะอยู่ตรงมือเนี่ยทำอะไรได้หมดเลย ซึ่งมันเข้าเกียร์ง่ายพละกำลังของคันนี้นะคะอยู่ที่ 258 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร มันก็เลยให้ความรู้สึกตอนที่เราเหยียบออกตัวเนี่ยมันพุ่งดีเหลือเกินตามสไตล์รถไฟฟ้า แต่ว่าคันนี้เนี่ยความเร็วสูงสุดที่ทำได้อะมันล็อกอยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากับแบตเตอรี่ 66.8 กิโลวัตต์อาวและอัตราความเร็วที่0ถึง100เนี่ยทำได้อยู่ที่ 5.9 วินาที ส่วนระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ วิ่งได้ 540 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นั่นหมายความว่าถ้าวิ่งจริงๆเนี่ยน่าจะได้ประมาณที่ 480 กิโลเมตร ส่วนช่วงล่างก็เซ็ตมาดีออกในแนวนุ่มนวลแต่ไม่ได้มีความสปอร์ตเหมือนหน้าตานะสิ่งที่ต้องชื่นชมเลยก็คือรถคันนี้นะเขากระจายน้ำหนักได้ดีเพราะว่าเขาวางแบตเตอรี่ไว้ตรงกลาง มาเลยถ่ายเทน้ำหนักไปที่ล้อหน้า 50 แล้วก็ล้อหลังอีก 50 คันนี้นะให้โหมดการขับขี่มา3บวก1โหมดแล้วกันเพราะว่ามันมีโหมดกำหนดเองเราถือว่าเป็นบวก1โหมดแรกก็คือโหมดประหยัดหรือว่า Eco โหมดที่ 2 ก็คือ Normal หรือว่าสบายๆแล้วก็โหมด Sport และสุดท้ายก็คือโหมด Custom หรือว่าโหมดกำหนดเองนะคะ ที่เราจะสามารถปรับแต่งเรื่องของคันเร่งพวงมาลัยแล้วก็น้ำหนักเบรกได้เลย และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือระดับการ gen พลังงาน เวลาที่เรา ยกคันเร่งนะว่ามันจะหน่วงมากหรือว่าหน่วงน้อย มาสรุปในเรื่องของการขับนะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้ขับแรงเร่งดี แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยไม่ได้สปอร์ตขนาดนั้น มีความเป็นรถนั่งออกแบบนุ่มๆ ไม่ได้แข็งตึงตัง ถ้าในมุมมองของคนใช้รถที่แบบอยากจะได้ความสปอร์ตนะ ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น แต่สำหรับเฟรมเอง ถ้าเป็นคนใช้รถแบบรถบ้านทั่วไปใช้ในชีวิตประจำวันนะเฟรมว่าโอเค คราวนี้มาดูในเรื่องของระบบตัวช่วยอัจฉริยะในการขับขี่ต่างๆ บ้างบอกเลยว่าเขาให้มาเต็มระบบอยู่แล้ว อันแรกที่เราชอบเลยนะคะก็คือ Heads Up Display ที่ยิงข้อมูลขึ้นมาบนกระจก ถ้าดูในกล้องเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นฟอนต์ตัวเล็กๆใช่ปะแต่ถ้ามานั่งขับจริงเนี่ยจะเห็นว่ามันใหญ่เต็มตา แล้วก็แสดงข้อมูลที่จำเป็นต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนทำให้แทบไม่ต้องละสายตาจากถนน สิ่งที่เราชอบบน Head Up Display นะคะก็คือเวลาที่เราใช้ map ที่หน้าจอนี้ใช่ไหมคะเขาจะมีลูกศรบอกทางเราด้วยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยอีก 700 เมตรเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเขาก็จะขึ้นลูกศรมาแล้วก็มีตัว 700 เมตรเล็กๆทำให้เราเนี่ยไม่ต้องละสายตาจากถนนหรือว่าไม่ต้องเหลือบไปมองเจ้านี่เลย จอเนี้ยแทบไม่ต้องใช้เลย จอคนขับมีแล้วก็มี Head Up Display และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือ Blind Spot ที่ปกติมันจะขึ้นแค่กระจกมองข้างทั้งสองข้างใช่ไหมคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยขึ้นที่ Head Up Display ด้วย ส่วนระบบอัจฉริยะอื่นๆเนี่ยก็ครบครันอย่างที่บอกไป แต่ว่าเราจะยกอันที่เราชอบมาเล่าให้ฟังแล้วกัน อันหนึงที่ชอบมากๆเลยก็คือระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keep ซึ่งสามารถจะทำงานร่วมกันได้ หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เช่นกัน อย่างระบบ Adaptive Cruise Control ของคันนี้นะคะเขาทำมาดีมาก ขับตามคันหน้าเนี่ยนิ่งสุดๆ ส่วนระบบเบรกตามคันหน้าเนี่ยก็นิ่มมากกว่าเราขับเองอีก เป็น Adaptive Cruise Control ที่ไว้ใจได้ไม่น่ากลัวเลย ส่วน Lane Keeping ก็ไม่มีการดึงหรือกระชากอย่างรุนแรงจนเราใจหาย ทุกอย่างนิ่มนวล smooth และถ้าเราใช้ 2 อย่างพร้อมกันเนี่ยจะช่วยให้เราเหนื่อยน้อยลง คือถ้าใช้ 2 โหมดนี้ร่วมกันนะ แทบจะเป็น autopilot อยู่แล้ว และอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบเลยนะคะ ก็คือกล้องรอบคันนอกจากความคมชัดแล้วนะคะ รถคันนี้เนี่ยยังทำให้ตัวรถโปร่ง แล้วก็ทำให้เราเห็นแค่ล้อทั้ง 4 ล้อเลย อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะถอยจอดที่ฟุตบาทเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าล้อของเราเนี่ยมันใกล้ฟุตบาทแล้วหรือยัง ที่สำคัญนะ เวลาที่มีหลุมอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยถ้าเป็นคันอื่นอาจจะไม่เห็นแต่ว่าคันนี้มันโปร่งไง เราจะสามารถเห็นได้ทันทีเลยว่าเอ้ยมีหลุมอยู่ใต้ท้องรถ ระวังล้อของเราตกลงไปในนั้นนะ และที่เก็บไว้ที่เฟรมยังไม่ได้บอกในตอนแรกก็คือ เจ้าหลังคา panoramic glass roof อันนี้นี่แหละ เพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันไม่มีม่านปิดเราเลยอยากลองก่อนว่ามันร้อนหรือไม่ร้อน หลังจากที่เฟรมได้ลองขับนะ อย่างตอนนี้เนี่ยเฟรมขับช่วงที่ประมาณบ่ายโมงแดดเนี่ยกำลังร้อนจัดเลย ถามว่ามีผลกระทบอะไรกับคนนั่งตรงนี้ไหม ไม่ร้อนเลยนะ ไม่ร้อนเลยคือทุกอย่างสบายมากแล้วก็ไม่แสบตาด้วย แต่ว่าถ้าเราเอามือไปอังๆหรือว่าไปจับเนี่ยแน่นอนมันก็จะมีความอุ่นตามประสาของความเป็นกระจกของมันอะแต่ไม่มีผลกระทบกับผู้โดยสารที่อยู่ในห้องโดยสารแน่นอน และเนื่องจากรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะคะ เราจึงเหมือนมีแหล่งพลังงาน เหมือนเป็น power bank ขนาดยักษ์ สามารถดึงเอาไฟเหล่านั้นมาใช้ได้ ถามว่าไฟจากรถคันนี้เนี่ยเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ก็คืออย่างเช่น การชาร์จโน้ตบุ๊ก การใช้ไดร์เป่าผมตัวเล็กๆ เครื่องปิ้งขนมปัง หรือว่าเตาหมูกระทะแบบเสียบปิ้งย่างเนี่ยก็ทำได้นะ เพราะว่า รถคันนี้มันมีโหมดแคมป์ไง เวลาเราไปตั้งแคมป์เนี่ยสามารถดึงไฟจากรถคันนี้มาใช้ได้เลย จึงทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถนอนในรถได้ด้วยโหมดแคมปิ้งนี่แหละค่ะ และถ้าสมมติว่ามีวันไหนที่เราบังเอิญต้องไปทำธุระแล้วจอดรถตากแดด แต่ว่ามีของที่มันอยู่ในรถเนี่ยอย่างพวกกล้องหรือว่ามีขนมช็อกโกแลตหรือแม้แต่น้องหมาน้องแมวเนี่ยที่อยู่ในรถนะคะ เราสามารถตั้งโหมดที่มันรักษาอุณหภูมิภายในรถนี้ไว้ได้ด้วย ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงแล้วก็ทำให้ขนมของเราไม่ละลาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยไม่ร้อนจนมันพังมันเสียไปด้วย โอ้โห หลังจากที่เฟรมได้ test รถคันนี้แล้วนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ถูกใจเฟรมมาก ๆ เลย ส่วนใครที่กำลังมองหารถ D segment สักคัน หรือมีความคิดที่กำลังอยากจะเปลี่ยนรถพอดี ได้มาลอง test drive คันนี้นะคะ เฟรมเชื่อว่ามีหวั่นไหวแน่ ๆ ด้วยราคาที่ 1.329 ล้านบาท รวมถึงมีwarranty 8 ปี สูงสุดเนี่ย 240,000 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ แต่อย่างที่เฟรมบอกไว้ทุกคลิปนะคะว่าอย่าเพิ่งเชื่อเฟรมค่ะ ให้ไปลองขับเอง ถ้าไม่รู้จะไปลองที่ไหนไปลองที่นี่เลย นั่นก็คือที่ Deepal Space EV ลำลูกกาคลอง 4 นั่นเองค่ะ สามารถเข้าไปพูดคุยกับเขาได้เลย โชว์รูมเขากว้างขวาง มีห้องรับรองที่นั่งสะดวกสบาย และที่สำคัญในอนาคตนะคะ เขาบอกว่าเขาจะทำเป็น one stop service มีทั้งโชว์รูมอะไหล่รวมถึงศูนย์บริการที่สามารถซ่อมสีและตัวถังได้ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าไม่ว่าอยากจะลองรุ่นไหนนะคะ ทั้ง S07 L07 หรือว่าน้องง่วงน้องลูมิน ก็สามารถไปที่โชว์รูมนี้ได้ เพราะว่าเขามีให้ทุกคนได้ test drive กันแน่นอน พี่ๆน่ารักมากไปเถอะค่ะ แต่ที่สำคัญสำคัญมากกว่านั้นเลยก็คือ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเฟรมและทีมงานนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฟรมด้วยนะคะ เฟรมจะได้ทำหลายๆคลิปทำเยอะๆเดี๋ยวสุดท้ายจะหาเงินเก็บตังค์ไปซื้อรถ ชอบมากคันนี้ไป test เองชอบเอง ซื้อเองนักเลงพอ ไป